โนวาจะเป็นตัวโครงสร้างที่เป็นตัวโครงสร้าง Pocket Spring ที่เป็นตัวโครงสร้างที่เขาเรียกว่าระบบ Freedom Coil ที่ผิวบนจะเน้นช่วยเรื่องในการโอบอุ้มโอบรับของตัวโครงสร้างยางพาราที่เป็นตัวโครงสร้างทะเล ส่วน base ข้างล่างจะเป็นตัวโครงสร้าง Freedom Coil ที่เป็นตัวโครงสร้างที่เน้นเรื่องของการยืดหยุ่นทำให้เวลานอนลงไปแล้วไม่ก่อให้เกิดมิติเรื่องของแรงกด แต่ยังจะได้เรื่องของความนุ่มอยู่เรื่องของการพยุงตัวจะตอบโจทย์ได้ดี แต่ตัวนี้ผมบอกก่อนสำหรับ feeling โรงแรม ใครกำลังมองหา feeling โรงแรมเน้นความนุ่ม แต่เน้นแก้ไขปัญหาปวดหลังตัวโนวาตัวนี้จะเป็นหนึ่งรุ่นหนึ่งตัว ที่เราการันตีเลยครับว่าพี่จะได้สินค้าที่ดีในคุณภาพ และราคาเหมาะสมมากโนวาตัวนี้ผมทำโปรโมชั่นอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย เป็นตัวโครงสร้างหนึ่งพี่จะได้ตัวโครงสร้างที่เขาเรียกว่า
ครับ
base core หุ้มทางด้านข้างมาให้บล็อกสปริงเอาไว้สี่มุมทำให้นอนลงในสปริงจะไม่มีการบิดเบี้ยวหรือปิ้นสองในกรณีเดียวกันจะมีตัวโครงสร้างที่เขาเรียกว่าเป็นตัวสปริง Freedom Coil
ครับ
สามตัวนี้จะมียางพาราเพิ่มมาอีกสองชั้น
ครับ
จะเป็นตัวโครงสร้างยางทาราเลที่เป็นในส่วนของตัวด้านบนเน้นนุ่ม base ข้างล่างเน้นแน่น
ครับ
และสี่ที่นอนตัวนี้มาบนพื้นฐานที่ว่าจะมีตัว Snow Gel ที่เป็นตัวขนห่านเทียมอยู่ด้านบน
Snow Gel
และข้างหน้าจะเป็นตัวโครงสร้างที่เขาเรียกว่า Snow Temp
ผ้า Snow Temp
ที่นอนตัวนี้เนี่ยจะเน้นเรื่องของความเย็นในการโอบอุ้ม การรองรับได้อย่างดีที่สำคัญตัวนี้สำหรับคนตัวใหญ่ก็นอนได้ คนตัวเล็กก็นอนดีสำหรับใครที่ต้องการนอนแล้วต้องการเน้นเรื่องของความเย็นลดเรื่องของความร้อน ที่นอนตัวนี้จะเน้นการตอบโจทย์ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับคนที่ต้องการนอนนุ่มนะสำหรับคนที่นอนไปแล้วเจ็บตามข้อต่อหัวไหล่อย่างเดียว แล้วต้องการให้มันมีความ
อืม
balance ของตัวร่างกาย ที่นอนตัวนี้ตอบโจทย์ได้เลยครับ